อาจารย์ถาวรเอียง
สวัสดีครับ เรามาเจอใครสักคนที่
อาจารย์กิติชัยอุทุมและอาจารย์
มาทำเรื่องจังเลยในโซน ดู
ต้องเรียนท่านผู้ชมครับว่า เป็นโรมาเนียน ครับเฉพาะแก และคราบ
อือหืออือหือคลิปกูติดเหลืองแทบบัดที่นี่ บ๊ายบาย ไม่เหลืองก็โดนแบนแหละช่องกู ตายเถอะ ว่าจะไปดูอีก ทำไม อือหือ ช่างมันเอาเอาไงเอากัน อืม อืม อุบาทจังเลย โอ้ย บ๊ายบาย